สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรวยบารมีพระใหม่นะพี่นะฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะมากดแชร์ด้วยนะพี่นะ ใครสนใจเช่าหาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยกับผมนะพี่นะ ID Line พี่ ID Line นะครับ064นะพี่นะ0646452788พี่นะ ID Line นะครับผมเผื่อใครชอบนะพี่นะ เฟซแดนมังกรบินนะครับผมลองติดต่อเข้ามาได้พี่นะแคปรูปแล้วทักมาได้นะพี่นะ หลวงพ่อกวยประกันพระแท้พี่นะทันยุคย้อนยุคมีทุกวัดนะพี่นะ นี่จะมีตะกรุดธูปนะพี่วันนี้ตะกรุดธูปมีตะกรุดธูปมาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อปี66แหวนปี62กับ66นะพี่นะ รูปหล่อเนี่ยเปิดราคาเบาๆนะพี่นะ เผื่อใครสนใจก็ ทัก ID Line มาสอบถามได้แคปมาได้พี่นะอันนี้มีกล่องนะครับ ซีลเดิมนะพี่นะปี66นะครับ ปี66นะพี่นะเผื่อใครชอบพี่นะครับ เลี่ยมเงินเลี่ยมทองใช้ได้สบายนะพี่นะ เอาองค์ละ300 บาทพอพี่นะยกคู่มาเอาไป600พี่นะ ส่งฟรียกคู่มา600ส่งฟรีพี่นะพื้นที่ห่างไกลมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะพี่นะ ต่อไปเป็นแหวนพี่แหวนนะครับ พี่แหวนสวยๆเลยนะพี่นะ แหวนปี66นะครับผมแหวนปี66นะ แหวนปี6มีกล่องเดิมนะพี่นะ เห็นไหมปี6มีกล่องเดิมนะครับ ใส่ได้พอดีนะมือผู้ชายนะอันนี้จะคับนิดนึงนะครับ จะใส่ได้พี่นะต่อไปจะเป็นปี62พี่ ปี62มี2วงนะพี่นะ เผื่อใครชอบนะพี่นะ2วงนะครับ62นะพี่นะจะมี2วงนะใส่ได้พอดีนะพี่นะ ใส่ได้พอดีพี่นะครับ เนี่ยมือใหญ่ๆเนี่ยมือผู้ชายใส่ได้พอดีพี่ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใส่ได้พี่นะใส่ได้นะครับแต่ถอดยากนิดนึงนะครับ ใส่ได้นะพี่นะ เผื่อใครชอบนะครับ นี่จะมีประมาณนี้เลยพี่ละกัน ตามนี้เลยเผื่อใครชอบ add ID Line มาครับ0646452788นะพี่นะ ชื่อไลน์ชื่อแดนแซบนะครับรูปโปรไฟล์ใส่เสื้อยาสีเขียวพี่นะครับ ทักปุ๊บแคปมาเลยพี่สนใจรายการนี้ปีไหนลองสอบถามมาได้แล้วก็ถามราคาได้พี่นะ ส่งตรงตามปกนะครับประกันพระแท้นะรับเคลมคืนด้วยพี่ถ้าเกิดเช่าไปแล้วตีเก๊มาผมรับเต็มนะครับพี่นะ วันนี้ก็ขอให้บารมีหลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกท่านนะพี่นะที่เข้ามาดูผมและกดไลค์กดแชร์นะพี่นะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่นะขอให้บารมีหลวงพ่อกวยคุ้มครองนะครับ วันนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้นะพี่นะ ก็ EP หน้าอย่าลืมกดติดตามว่าผมจะเอาอะไรมาลงให้ดูนะพี่นะวันนี้ก็สวัสดีครับ